วันนี้บิวตี้พามาชมรถ 7 ที่นั่งนะคะ ก็คือ เจ้าคันนี้เลยค่ะ นี่นะคะ Toyota Avanza นะคะ 1.5S ตัวท็อปสุดของรุ่นปี 2013 เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเจ้าคันนี้มีอะไรน่าใช้กันบ้างนะคะ มาด้านหลังปุ๊บก็จะมาเจอนะคะ เซ็นเซอร์หลัง 2 จุด แล้วก็จะมาเจอคิ้วคาดโครเมียมแบบนี้นะคะ เครื่อง 1.5S นะคะ สำหรับบ้านไหนเนาะมีลูกเล็กเด็กแดงนะคะ ก็คือสามารถแบบนั่งกันได้จุๆเลยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องแบบเป็นรถที่ราคาแรงๆนะคะ7ที่นั่งเนาะก็คือเป็นคันนี้ก็ได้นะทุกคนราคาเบาๆนะคะ ราคาจับต้องได้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้บิวตี้พามาชมรถ 7 ที่นั่งนะคะ ที่สุวรรณโณออโต้คาร์สระบุรี และนี่คือช่อง YouTube ของสุวรรณโณออโต้คาร์สระบุรีนะคะ ก็คือ เจ้าคันนี้เลยค่ะ นี่นะคะ Toyota Avanza นะคะ 1.5S ตัวท็อปสุดของรุ่นปี 2013 เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเจ้าคันนี้มีอะไรน่าใช้กันบ้างนะคะ เริ่มมาตั้งแต่ช่วงกระจังหน้าของเขานะคะ เป็นแบบรูผึ้งนะคะ นี่ระบายความร้อนนะคะ แล้วก็มีโครเมียมคาดเนี่ยค่ะ ตัดสวยๆแบบนี้นะคะ ไฟเป็นแบบโปรเทคเตอร์นะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะใสๆแบบนี้เลยนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือขับไปไหนใครก็จำได้นะคะ มาพร้อมแม็กนะคะ ทุกคน แม็กคือแบบ นะคะ มองไปแล้วก็สบายตาดีนะคะ ทุกคนนะคะ เป็นขอบ 16 นั่นเองนะคะ เจ้าคันนี้จะไม่มีไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะ นี่เลยแต่กระจกของเขานะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ อ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวพาไปชมรอบๆรถกันต่อเลยดีกว่านะคะ นี่เลยไล่มาด้านหลังเลยค่ะพี่โอนะคะ มาด้านหลังปุ๊บก็จะมาเจอนะคะ เซ็นเซอร์หลัง 2 จุด แล้วก็จะมาเจอคิ้วคาดโครเมียมแบบนี้นะคะ เครื่อง 1.5S นะคะ อแวนซ่านะคะ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเปิด ด้านหลังมาดูซินะคะ อ๋อ อ๋อนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ ใส่แก้วน้ำได้เยอะมากนะคะสำหรับบ้านไหนเนาะมีลูกเล็กเด็กแดงนะคะ ก็คือสามารถแบบนั่งกันได้จุๆเลยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องแบบเป็นรถที่ราคาแรงๆนะคะ7ที่นั่งเนาะก็คือเป็นคันนี้ก็ได้นะทุกคนราคาเบาๆนะคะ ราคาจับต้องได้นะคะ ประมาณนี้เลยอ่ะไปฝั่งนู้นกันบ้างพี่โอ นะคะ โอเคนะคะ นะคะสวยๆแบบนี้นะคะ สีโดดเด่นเป็นสง่าแบบนี้นะคะ สีฟ้าคว้าซับไปอีกหนึ่งทีค่ะ โอเค ไปเดี๋ยวเราไปชมด้านในรถกันบ้างดีกว่านะคะ ไปเลย จ้าตอนนี้นะคะเซลบิวตี้นะคะ ก็ได้นั่งอยู่บนเจ้าแวนซ่าแล้วนะทุกคน คือเปิดแอร์คือแรงเวอร์นะคะเบาหน่อยนะคะไล่มาตั้งแต่แผงประตูเลยค่ะพี่โอ แผงประตูของเขานะคะ ก็คือเป็นสี เทาเข้มนะคะ สลับกับลายขาวๆนะคะ เป็นสีแบบว่าคลาสสิกคลาสสิกนิดนึงนะคะ ก็จะมาเจอแอร์แบ็กหนึ่งลูกนะคะ ตรงนี้นะคะ และอีกหนึ่งลูกก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ ด้วยความที่ Avanza คันนี้นะคะ เป็นตัวท็อปนะคะ นางก็จะมีพวงมาลัย multifunction นะคะ นี่เลย กดไปเลยค่ะทุกคนนะคะ กดไปเลยนะคะ ใช้งานได้ปกติอ้าวแต่ค่ะแต่ต้องเข้าค่ะ นะคะ แต่ดังฟังชัดนะคะ ช่วยลดอุบัติเหตุได้ด้วยนะคะอ่ะทางด้านของเครื่องเล่นบ้างพี่โอเครื่องเล่นของเขานะคะเป็นของ Toyota เลยเห็นไหมคะ Toyota นะคะ ก็สามารถใช้งานอะไรได้บ้างนะคะ FM AM นะคะ CD DVD นะคะ USB นะคะ แล้วก็ AUX นะคะ ให้มาเสียบด้านล่างนี้เลยนะคะ ปิ้ว ปิ้วปิ้วนะคะ นี่เลยนะคะ เห็นใหญ่ๆใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้นะคะ ก็ต้องเป็นแอร์สิจ๊ะ นี่เลยนะคะ แอร์ต้องใหญ่ค่ะทุกคน เพราะว่ามันจะต้องส่งไปด้านหลังนะ ประมาณนั้นอ่ะ มาเกียร์บ้างพี่โอเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะไหนๆก็เป็นรถครอบครัวแล้วเนาะก็เอาเกียร์ออโต้ไปด้วยเลยนะคะ จะได้ไม่เมื่อยเนาะเวลาขับรถไปเที่ยวไหนนะคะอ่ะพี่โอไปพาไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่า พาไปดูด้านหลังของเขานะคะ ที่ว่ากันว่า7ที่นั่งนะคะ เอ้ย โอ๊ย โอ๊ย อ่ะนะคะอ่ะให้ดูผมบิวตี้ค่ะ เห็นไหมคะทุกคนเบอร์3ไปเลยสิจ๊ะ เห็นไหมคะโอ้โหเย็นมาก คือเข้ามาปุ๊บคือรู้สึกได้เลยนะคะ ถึงความเย็น นะโหจ่อหน้ากันไปเลยสิจ๊ะไม่หลับก็ไม่รู้จะว่าอะไรแล้วเชื่อว่าถ้าตากล้องมานั่งตรงนี้นะคะ ขับรถไปหลับแน่นอน เพราะว่าเย็นสบายมากนะคะ ตรงนี้ อ่ะ แบบ นอนให้ดูไปอีกหนึ่ง step นะทุกคนกว้างมากนะคะสำหรับอแวนซ่าคันนี้นะคะโอเคอ่ะเดี๋ยวไปดูให้ตากล้องนะซูมไปดูข้างหลังบ้างนะคะ ข้างหลังนะคะบอกเลยว่านั่งสบายนะคะ นั่งสบายไม่ไหวนะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ สาธิตในการนั่งอแวนซ่าให้ดูนะคะอ่ะสมมุตินะคะนี่เลยนะคะท่านั่ง <laughs> นี่เลยทุกคน นี่นะคะ <laughs> อุ้ย แอร์ถึงเขาไหม นะคะนี่ขออนุญาตปรับ อ่ะถึงนะคะ ทุกคนนี่เลยแก้วน้ำต้องเข้าแล้วแหละ งานนี้นะคะ ต้องแก้วน้ำต้องเข้านะคะ นี่เลยฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ ได้อยู่นะได้อยู่นะ ถึงแอร์ด้วย โอเคค่ะโอเค ชมด้านในพอหอมปากหอมคอแล้วเดี๋ยวขออนุญาตออกไปเปิดห้องเครื่องกันบ้างนะทุกคนว่าห้องเครื่องเป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับเครื่อง 1.5 คันนี้นะคะ ไปเลยค่ะ จ้าเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้นะจ๊ะใจเย็นนะจ๊ะพี่เอิร์นะคะโอ้โห คันนี้ก็คือทำความสะอาดมากริป กริปเลยนะคะ นี่เลยนี่เลยนะคะ เครื่อง 1.5 นะคะ VVTi นะคะ นี่เลยประมาณนี้นะคะ น็อตนะคะ ฝากระโปรงนะคะ ไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ อ่ะไปสิไปสิ นะคะคานหน้านะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ประมาณนี้เลย โอเคค่ะ เรามาสรุปราคาของเจ้า คันนี้กันเลยดีกว่านะคะ สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ Toyota Avanza นะคะ 1.5S ตัวท็อปปี 2013 คันนี้นะคะ เราเปิดราคาขายนะคะ อยู่ที่ 339,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 บาทนะคะ ถ้าใครกำลังมองหารถ 7 ที่นั่งนะคะ รถครอบครัวนะคะ ไปใช้กันในครอบครัวเนาะ ก็คือแนะนำเจ้าคันนี้เลยนะคะ ผ่อนไม่แรงมากนะคะ ก็ราคาแค่ 300,000 ต้นๆเท่านั้นนะคะ ถ้าใครสนใจเป็นเงินสดนะคะ ติดต่อหลังไมค์ได้เลยนะทุกคน สวยแล้วก็ปังมากๆคันนี้นะคะ มาพร้อมล้อนะคะ สีฟ้าคว้าซับนะคะ บอกเลยว่าหาดูยากมากนะคะ <laughs> สำหรับเจ้าคันนี้ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ก่อนจากกันนะคะ บิวตี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวสุวรรณโณออโต้คาร์สระบุรีด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจคันนี้หรือว่าสนใจคันไหนๆนะคะ ที่บิวตี้ได้รีวิวไปแล้วเนาะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เบอร์ 09359415 นะคะ แล้วอีกหนึ่งเบอร์นะคะ 09359414 นะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ตลอดเวลาเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะบิวตี้และพี่โอเนาะตากล้องเนาะแล้วก็สุวรรณโณออโต้คาร์สระบุรีต้องลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีค่ะ